ครับเดี๋ยวพามาติดสติ๊กเกอร์นะครับพอดีผมได้สติ๊กเกอร์บ้านจูแจ่มมานะครับแล้วทีนี้นะครับการติดสติ๊กเกอร์เนี่ยให้มันสวยนะครับแล้วก็ เอ่อไม่ต้องจ้างช่างนะครับมีเทคนิคง่ายๆก็คือนะครับเราใช้อ่า น้ำยาล้างจานเนี่ยครับผสมน้ำนะครับหรือซันไลต์แล้วนี่แหละนะครับ เอ่อก่อนติดนะครับเช็ดให้สะอาดเนาะนะครับแล้วก็ ทาน้ำยาล้างจานนะครับลงไปก่อน ถ้าทาเนี่ยนะครับมันจะเลื่อนได้ ถ้าเราไม่ทาเนี่ยมันจะ ติดแล้วเลื่อนไม่ได้เลยนะครับ แล้วมันจะไม่ค่อยสวยรีดมันรีดไม่ค่อยสวยครับ ทาอย่างเงี้ยไปก่อนนะครับ ทีนี้ก็เล็งนะครับจริงๆผมเล็งไว้แล้วนะ ชึบ ก็แกะออกมาเลย ปึ๊บมา ติดลงไปเลยนะครับนี่ ก็อยู่ประมาณนี้ครับ เนี่ยเห็นไหมถ้าเราราคาละลายล้างจานมันจะเลื่อนได้นะครับ เราก็เลื่อนขยับตามมุมที่เราชอบนะครับ โอเคผมชอบประมาณนี้นะ นี่นะครับ ใช้ผ้าเช็ดออกนะครับ เนี่ย มันจะขยับได้เราสามารถขยับได้ตามจุดที่เราชอบเลยนะครับเนี่ย ทีนี้รอเรารอให้ อ่าน้ำมันแห้งนะครับมันก็จะติดแน่นเหมือน อ่าสติกเกอร์เลยปกติเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมง่ายดี แต่ถ้าเราไม่ใส่น้ำยาล้างจานเนี่ยมันจะขยับไม่ได้ถ้าติดผิดมันก็ต้องแกะอย่างเงี้ยครับ มันก็อาจจะ ทำให้ไม่สวยได้นะตัวนี้ก็เป็นเทคนิคติด สติกเกอร์ง่ายๆนะครับเรียบร้อยนะครับแล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งนะครับตัวนี้เจ้ามูซาชินะครับเป็นนายแบบนะครับสติกเกอร์นะครับบ้านจูแจ่มไทยหลังอานนะครับใครเห็นผ่าน ขับไปทางไหนก็แวะทักทายกันได้นะครับเป็นรถคันนี้เอง นะครับผมสวัสดีครับ